ดีทุกคนอยู่กับภูมิภูมิเหมือนเดิมวันนี้จะให้มาดูภาพกินเกียร์ในวันลอยกระทง นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพกินเกียนมันก็จะถ่ายภาพกับเพื่อนเหมือนเดิม ปกติ เดี๋ยวอันนี้คืออะไร อันนี้ไม่มีเลยเนี่ยถ่ายภาพกับเพื่อนปกติ อันนี้ไม่มีการเป็นการบ้านเฉยๆไม่มีอะไรแป๊บนึงนะทุกคนมาดูนี่สิ นี่มันคืออะไร ดูนี่ มหาปลากระทง ดูนะ ดูเข้าไป นี่ กระทง เพียบเลย มัน อันนี้เป็นพลุ อันนี้เป็นพลุ แล้วนี่คือมหาปลัยกระทง โคตรเกรียน